ครับ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มา แถวแถวลำห้วยในป่ายางนะครับ มาหาเสน่ห์จันทร์เงินเหมือนเดิมนะครับ พาเพื่อนๆมา หากันเหมือนเดิมนะครับ นี่ยืนยืนอยู่ บนต้นไม้ล้มนะครับ นี่ต้นไม้ ระหว่าง สองฟากห้วยนะครับ ระหว่าง ฝั่งโน้นก็มีนะครับเสน่ห์เสน่ห์จันทร์เงินนั่นแหละแต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่ามันจะมีเสน่ห์จันทร์เงินนะครับยังไม่เจอนะครับ เสน่ห์จันทร์ล้วนๆเลยนะครับส่วนมากจะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวแต่ผมมารู้สึกว่าผมผมว่ามันมีหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวถ้าผมถ่ายไปเพื่อนๆรู้จักชนิดไหนดีที่สุดก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาเลยนะครับเพราะผม เป็นคนชอบเสน่ห์จันทร์แต่ ไอ้พวกเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์นาคเสน่ห์จันทร์สำริดอะไรนี่พอพอรู้จักมั่งแล้วนะครับพอจำกันได้มั่งแล้ว ว่ารูปร่างใบอะไร พื้นที่แบบไหนสถานที่ที่เขาอยู่ พอรู้แล้วแต่เสน่ห์จันทร์ที่ใบเขียวๆนี่แหละครับเสน่ห์จันทร์ต้นใหญ่ๆมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวถ้า เจอยังไงผมจะถ่ายดูนะครับ นี่ต้นอะไรไม่รู้นะครับใบก็สวยนะครับ แต่ผมว่าน่าตระกูลฟิโลอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นเถาเขานะครับ ใบเขานะครับ ใบขนาด ใบขนาดใหญ่เหมือนกันนะไม่รู้ฟิโลอะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่รู้จัก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะ เป็นเสน่ห์จันทร์อะไรมั่ง ผม ได้เรียนรู้กับ YouTube นั่นแหละครับ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสน่ห์จันทร์ มากๆเลยนะครับ ในบ้านผมก็มีเกือบทุก ชนิดเสน่ห์จันทร์เลยนะครับ ไอ้กล้วยป่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับบ้านผมนี่ที่ยิ่งยิ่งที่ไม้ล้มแบบนี้ด้วยโอ้ย มีเยอะครับ นี่พัน ใต้ใบสีม่วง อุ้ย ลวดลายน้อยแล้วนะครับพอเขาโตขึ้นแต่มันเป็นบางบางพันธุ์บางชนิดนะครับ นี่ครับ ที่ลวดลายสวยๆก็มีนะครับ แต่นี่ใต้ใบ สีเขียวนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละชนิดไอ้กล้วยป่า ต้นอะไรครับ นี่ครับต้นอะไรอีก ใต้ใบสีม่วงนะครับ <laughs> นี่ก็ติด ดินนะครับ ด้านบนก็ใบก็เขียวและเป็นเส้นออก ออกม่วงๆนะครับ ที่ที่ใบเขา ตรงกลางใบเขาใบเขียวนะครับ แต่ใต้ใบก็สีม่วงอีกดูต้นอะไรนะครับ ไม่เอาไปครับ ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ รู้ต้นอะไรไม่ไม่รู้จักนะครับ โอ้ ต้นนี้ใบใหญ่ๆนะครับ ใบกลมแต่ว่าใบมันออกกลมๆนะครับ ดูใบกันสิครับโอ้โห มือผมเล็กนิดเดียวเลยดูใบเขา <laughs> ใหญ่มากนะครับ ต้นเขาโน่นครับ เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนั่นแหละแต่ก็กลิ่นเขาหอมมากเลยนะครับ ผมไม่เคยลองดมดูเลยนะครับ ผมบอกตรงๆว่าได้เรียนรู้มาจาก YouTube จริงนะครับ คนที่เขาจำนานชำนาญเรื่องเสน่ห์จันทร์นี่ครับดูใบๆครับ นี่หูชิดนะครับแบบนี้ หูชิด ใบใหญ่มากเลยนะครับเหมือนใบกล้วยเลย ใหญ่มากนะครับ ใบที่เขาเล็กก็มีนะครับแต่นี่เขาอยู่ในร่มนะครับ นี่น่าจะเป็นต้นลูกเขานะครับ เริ่มหูชิดแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินยากครับ นี่ที่ว่าเขาว่าต้นเข้าพรรษาใช่ไหมครับนี่ครับ รู้รู้จักกับ เอฟ ซี นั่นแหละเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์เลย บางทีผมก็รู้น้อยนะครับ ผ่านตามาเยอะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อมันนะครับ นี่กล้วยป่าล้วนๆเลยนะครับกล้วยป่านี่เคยได้ไปแล้วนะก็ด่างตอนเล็กๆแต่พอเอาไปอยู่บ้าน เขาก็โตขึ้นเขาก็ไม่ด่างนะครับ เดินยากนะครับ กล้วยป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ดูยากเหมือนกันนะครับว่าจะมาหาเสน่ห์จันทร์เงินสักต้น เอาไปปลูก ดูความสวยงามนะครับ ต้นอะไร อ๋อ ว่านพญาค้างคาว ไอ้นี่ค้างคาวดำหรือค้างคาวขาว ใบก็ใหญ่มากนะครับ อือหือ แสงอาจจะเข้านะครับนี่ไอ้ไอ้ที่ขาวๆไม่ใช่ขี้นกนะครับเป็น น้ำมันจากต้นยางนะครับหยดลงมา สมบูรณ์มากเลยนะครับ แบบนี้ รู้สึกว่าดอกเขาจะใหญ่สุดแล้วนะครับยังไม่บานเลยนะครับ ใบก็ใหญ่มากเลยนะครับ เม็ดกว่า ประมาณเม็ดยี่ ความยาวของใบนะครับ ตั้งแต่โคนต้นขึ้นมาเลย ต้นก็ใหญ่นะครับ ใครสนใจอะไรก็ เป็นไปได้ให้โทรมาคุยกับผมเลยนะครับ อ๋อนี่ที่ผมเรียกเสน่ห์จันทร์เขียวอยู่ที่จริง พอดูดูใน YouTube ก็เป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับ นี่ครับ เออ ใบก็จะบางๆนะครับ ใต้ใบก็จะเขียวด้านๆหน่อยนะครับมันไม่เขียวมันไม่เขียว ลื่นๆแบบนู้นนะครับมันไม่เหมือนเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ แบบนู้น ผมเรียกผิดอยู่ตลอดนะครับผมก็จะว่าเสน่ห์จันทร์เขียวแบบนี้นะครับแต่หอมนะครับหอมเย็นมาก กลิ่นก็จะหอมเย็นๆนะครับ อืม หอมนะครับ กลิ่นก็จะหอมเย็นๆนะครับ นี่ครับ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ล้วนๆเลย <coughs> ไอ้นู่นก็ เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับเดี๋ยว ถ้าเจออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยถ่ายดูดีกว่านะครับมันเดินยากครับมันอยู่ริมริมห้วยมันเดินยากเดี๋ยวล้มลงนะครับ นี่ครับ มาเจออีกดงนึงนะครับ ยืนอยู่บน บนขอนนะครับผม สวยนะครับ ไอ้ไอ้ต้นนี้ผมว่าน่า น่าเอาไปปลูกนะครับไอ้แบบนี้ที่ผมว่าหูหูชิดนั่นแหละครับ ใบก็จะหนาเทอะเลยแบบนี้นะครับ ใบก็กลมๆนะครับแบบนี้ มัน หรือว่ามันเป็นที่สถานที่ครับกับที่ผมถ่ายที่โน่นมันมัน มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ แต่ว่า รูปใบมันไม่เหมือนกันนะครับ นู่นรูปใบจะเป็นยาวๆหน่อยนะครับเป็นรูปยาวลีๆหน่อยแต่นี่มันเป็นใบกลมหมดเลยนะครับ อันนี้ อันนี้แถว อยู่ริมป่ายางตรงนี้นะครับ ใบก็จะกลมๆนะครับฝั่งนี้ หอกอยู่บน บนขอนนะครับ นี่ต้นนี้ถ้าจะเอาไปปลูกเอาให้เลยนะครับ ก็เขาอยู่บนขอนขอนไม้ผุนี่แหละครับ พุ่มใบก็สวยนะครับ เออ ผมดูดูผมพิจารณาดูดูแล้วมัน มันมีหลายแบบนะครับตกลงว่าบ้านผมนี่มีหลายแบบ ที่ที่รู้สึกว่า ตรงนี้กลุ่มนี้มัน มันจะเป็นรูปใบกลมๆนะครับ อันนี้ต้นนี้แตกไปนะครับ แต่มันก็ยังกลมนั่นแหละใบอื่นนะครับ เป็นทรงใบป้อมๆนะครับแบบนี้ เป็นทรงเหมือนใบ อะไรมัน บอกไม่ถูกครับ เออ นี่ก็อีกแบบนึงนะครับ นี่หูหูไม่ชิดนะครับ กลุ่มนี้รู้สึกว่าใบจะกลมๆนะครับ นี่ครับ ใบก็หนามากเลยนะครับ เออ จริงๆครับกลุ่มนี้ใบก็กลมๆทั้งนั้นเลย นี่ฝนตกดีๆผมมาเอาไปปลูกแล้วนะครับนี่ถ้าฝนตกดีๆซื้อกระถางรอไว้แล้วนะครับไม่ใช่กระถางเข่งเลยนะครับต้นแบบนี้ต้อง ปลูก ให้ดูดีหน่อยนะครับ นี่แบบนี้ไม่ใช่ด่างนะครับดูดีๆนะครับ เขาเป็นประๆแบบนี้เหลืองๆแบบนี้ อืมแต่ใบอื่นเขาก็ขึ้นมานะครับแต่ ใบนี้ก็ น้อยนะครับ มีติดนั่นนะครับ แล้วก็พอมาใบนี้ไม่มี แต่มาใบนี้ก็นี่หน่อยนึงนะครับ ผมว่าเขาไม่ด่างนะครับแบบนี้นะ ถ้าเขาด่างเขาต้องด่างเกือบทุกใบหรอก แต่ใบล่างๆเขา มันก็ดูว่าเขาเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นด่างแบบนี้สวยนะครับ ด่างเหมือนด่างดาวกระจายเลยนะครับ ค้างคาวล้วนๆเลยนะครับค้างคาวดำ นี่ครับนี่ก็แบบ <coughs> ไอ้หูฉีก หรือว่าอ่าใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับแบบ หูใบก็ฉีกนะครับ แล้วก็นี่ครับกวักมหาโพธิ์ เฮ้ย <laughs> เรียกผิดอีกแล้วครับ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับ นี่ก็ใช่นะครับเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ครับ นี่ดอกเขานะครับต้นก็จะ โตไม่มากไปกว่านี้นะครับเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์ อ้าวเครื่องไม้นานะครับ ติดด่างหน่อยหนึ่ง เออ เครื่องไม้นานะครับอันนี้แบบต้นต้นขาวนะครับมันมีสองแบบบ้านผมมี ต้นขาวต้นดำ นี่ก็ เสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับ หมุกกระปุก เครื่องไม้นาก็เยอะนะครับ นี่ครับที่ผมว่าไอ้ไอ้แบบนี้มันพันไหนอีกนะครับดูใบก็สิ นี่ครับ หูก็แยกไปคนละทิศคนละทางกันเลยนะครับนี่ครับ นี่มันเป็นพันไหนอีกนะครับเพื่อนๆ เออแปลก พอสังเกตดูดีๆมันก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับ ดูสิใบเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ แต่กลิ่นก็หอมเหมือนกันนะครับ หอมมากเลยครับอันนี้ออก หอมออกหวานหวาน ออกเหมือน เย็นเย็นหอมอะไรบอกไม่ถูกเลยนะครับกลิ่นหอมครับนี่ครับ นี่เลยผมเพิ่งเจอที่นี่ด้วยนะครับไอไอไอพันธุ์นี้นะครับนี่ครับ ต้นก็โตใช้ได้เลยครับ นี่ครับ อ๋อ อ๋อ อะไรนี่ ตระกูลปาล์มนะครับเขาด่างด้วย แต่ไม่เอาหรอกของแบบนี้ครับ ผมไม่ชอบ นี่ก็ด่างแล้วนะครับเริ่มด่างแล้วยอดใหม่เขา แต่นี่ใบนี้ด่างนะครับ ผมว่ามันไม่ไม่สวยนะครับ ไม่รู้เอาไปไม่รู้เดี๋ยวเขาจะติดไม่ติดไม่รู้ เดี๋ยวเอาไปให้เขาตายซะเปล่าๆนะครับ นี่ครับที่ผมว่า หูใบเขาแยกทางกันเลยนะครับ เขาเรียกจันอะไรอีกแบบนี้นะครับใครรู้จักดีก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ใบก็เขียวมรกตมากเลยนะครับ ดูครับด้านหลัง ต้นก็โตด้วยนะครับนี่ครับ แต่ก็โตน้อยกว่าเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับเสน่ห์จันทร์หอมนั่นแหละ นี่ครับ ผมดมกลิ่นกลิ่นดมกลิ่นดูหมดนะครับ อืมหอมจริงครับ ใบก็แยกไปคนละทางกันเลยนะครับดูสินี่นี่ใบนี้ครับ ดู ใครรู้จักชื่อดีก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ใบแก่เขานะครับเขาไม่ได้ด่างนะครับ มันก็ด่างเลยนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ เออเป็นเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ ครับใครรู้จักก็ คอมเมนต์มา บอกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยทุก เอฟ ซี เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ส่งลิงก์อะไรมาให้ดูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ มันจะได้เป็นความรู้ต่อผมด้วยนะครับ นึกว่าด่างครับไม่ได้ด่างครับ เดี๋ยวถ้าเจออะไรยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ เอาให้ดูใบไม้แปลกอีกครับ ดูสิครับ นี่ถ้าเจอเสน่ห์จันทร์สีแบบนี้มั่งพอใช้ได้นะครับเออต้นอะไรนี่ เป็นต้น เป็นต้นไม้นะครับแบบนี้นะครับ เออสีบลอนเงินเลยนะครับ ไม่รู้จักอีกแล้วครับ เป็นต้นอะไรเป็นไม้นะครับรอยก็ตัดหญ้า ขาดไปตอก็อยู่นั่นนะครับ เออแปลกนะครับ นี่ก็ต้นหนึ่งด้วยนะครับ นี่ดูสิครับ ต้นอะไรครับ แต่ใบมันเหมือนใบกระท่อมนะครับแต่ว่า จริงๆนะครับใบมันคล้ายๆใบกระท่อมมาก เออ ใบก็สวยนะครับ อ้าวเพื่อนๆ นี่จันทองไหมเพื่อนๆ อู้ ใช่ไหมครับ อืม น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆเสน่ห์จันทองแล้วเสน่ห์จันเงินไม่เจอนะครับเอ้า เออ นี่ครับ สามต้นติดๆกันเลยนะครับ เออ นี่ใบแก่เขานะครับ นี่ใบอ่อน แล้วนี่ใบ ใบล่าสุด โอ้ น่าจะเป็นเสน่ห์จันทองแล้วครับ จันเงินไม่เจอ เออนี่ต้นโน้นก็ด้วยว่าจะจะแดดเยอะก็ไม่ใช่นะครับตรงนี้ เพราะมันอยู่ใต้ร่มยางนะครับใต้ร่มต้นไม้ เออแปลกนะครับ แบบนี้ต้องขอไปแล้วนะครับ อืม นี่แบบ หูกว้างนะครับแบบนี้ โอ้ นี่จันทองจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆสวยครับสวย อืม มี โอ้สวยครับสวย เดินดูสักหน่อยนะครับ เออผมได้สวัสดีเพื่อนๆหรือยังเมื่อกี้ยังเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับ ลืมแล้วนะครับมัวแต่เดินดู มีเยอะนะครับต้นนี้สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับสวัสดีครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโหลนคนตะโบดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอ้มีเยอะนะครับต้นนี้ครับ ครับ ใบก็สีเงินเลยนะครับ นี่ก็ อีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้หรือว่าเขาจะร้อน ผมว่าน่าจะไม่ร้อนนะครับ เป็นเสน่ห์จันทองเลยนะครับนี่ มันผมว่ามันน่าจะใช่นะครับหรือว่าเสน่ห์จันมิ้นอะไรครับพวกนี้นะครับแต่นี่มัน ออกสีเหลืองเลยนะครับต้นไม้นี่ก็ใบสวยนะครับ เออต้นอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักแต่รู้สึกว่าจะเป็นสมุนไพรนะครับต้นอันนี้ ต้นนะครับต้นเล็กๆนี่ ต้นแบบนี้ น่าจะไม่เอาไปดีกว่านะครับเอาต้นโตๆไปดีกว่า แต่รู้สึกว่าใบเขา เออมันแปลกนะครับ หรือว่ามันเป็นที่ดินนะครับ แต่ไม้อื่นเขาก็เขียวดีนะครับ เออ แปลกๆที่นี่นะครับมันแปลกไม้อื่นในต้นไอ้นี้อย่างเดียวนะครับที่ว่ามันเป็นใบ สีบรอนเงินอยู่สีเงินอยู่แต่ต้นอื่นก็เขียวหมดนะครับไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกันผมไม่รู้จักครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบลนคนตะโหมดด้วยนะครับ ชอบอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เหมือนผมว่านั่นแหละครับเหมือนผมบอกนั่นแหละ ถ้าว่าลูกไม่ว่าง ก็ไม่ได้ตอบกลับนะครับ ผมทำได้แต่ช้ามากเลย ก็เลยรอลูกอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับเพื่อนๆทุกคน พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับโบลนคนตะโหมดด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ